ช่วงนี้นะครับก็จะคลายเข็มออกมานะครับ คือบางครั้งเข็ม standard ที่ตั้งมาจากโรงงานเนี่ยบางครั้งก็ลึกขึ้นไปนะครับ เราก็จะทำการคลายเข็มออกมานะครับ ให้เสมอนะฮะ เสมอขอบนะฮะ นั่งทุกอย่างเสมอขอบนะครับ นะฮะ อันนี้เข็มต้นนะฮะที่กำลังไขอยู่นะครับ อ่า แล้วก็เปิดคาบูนะลองลองดูคาบูว่าอ่าดึงได้ปกติไหม นะฮะ ดึงได้สุดไหมนะครับ อ่า ตรงช่วงนี้นะครับ จะทำการเร่งนะฮะ อ่า ดึงคันเร่งเปิดคาบู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ คลายเข็มฮะ ค่อยๆคลายเข็มออกมานะครับ ก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ คลายออกมาให้สุดเลยนะครับ จนเครื่องเนี่ย อ่า คือเดินเบาแบบว่าออกออกออกจะดับหรือไม่ดับแหล่นะฮะ ก็คือว่าคือให้น้ำมันมันเข้าไปมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วเครื่องต้องไม่ดับด้วยนะครับ แล้วรอบเครื่องต้องไม่สูงนะฮะ จากรอบเครื่องที่สูงๆจะค่อยๆโลลงมานะครับ การรันในรถกับการรัน แท่นนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ คือโหลดมันต่างกันนะฮะ ในในการรันแท่นกับการรันในรถนะฮะ จะไม่เหมือนกันนะครับ หลักการก็จะไม่เหมือนกันครับ
น้ำมันจะหมดไวมากนะ
ในช่วงเติมน้ำมันนะฮะ เราเปิดฝาถังก็ต้องรีบเปิดแล้วก็รีบปิดนะฮะ เพราะเครื่องมันจะเร่งขึ้นมานะฮะ ต้องรีบเติมนะครับ ครับ เราสังเกตที่ควันออกมานะฮะ ตอนนี้ที่เรารันอยู่เนี่ยเรามีพัดลม
มากนะฮะ
โบโวตัวแรงเลยนะครับ
ไม่เสียดายน้ำมัน
อ่า เป่าให้ควัน
เครื่องไม่
อ่ากระจายออกไปนะครับ
เพราะว่าเราเปิด
ถ้าไม่อย่างนั้นก็คืออยู่ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
หลายไม่กี่ชั่วโมง
ก็คือต้องมีพัดลมเป่าช่วยนะครับ เพราะว่าควันที่มาเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเราเปิดน้ำมันมาก แล้วก็น้ำมันเรามีหล่อลื่นสูงนะครับ ก็เกิดควันเยอะนะครับ แล้วการรันเนี่ยต้องไม่เสียดายน้ำมันนะฮะ ไม่ต้องไปประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะประหยัดถึงไม่ประหยัดน้ำมัน อ่า เครื่องมันก็จะไม่ smooth นะครับ ต้องยอมนะครับ คือตรงนี้การรันอินเย็นตรงนี้นะครับ ต้องยอมนะฮะ ยอมสละน้ำมันนะครับ เพราะน้ำมันรันอินนี่ก็ไม่ได้ราคาสูงนะครับ นะฮะเราตอนนี้คือที่เราเห็นเนี่ยเราจะต่อท่อลงไปเพื่อลดเสียงดังลงมา แล้วก็ไม่ให้อ่าน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยกระเด็นกระจายเลอะเทอะไปให้มันลงกระป๋องไปนะครับ
อันนี้ปรับรอบเดินเบาปกติแล้วนะครับ
ปกติแล้ว
นะนี่เดินนิ่งๆเลยนะนี่น้ำมันนะฮะ
ที่เรารันอินเครื่องแข่งนะฮะบางทีเราใช้เยอะเนี่ยเราใช้แกลลอนใหญ่เลยนะครับ
น้ำมันหลุดนะฮะเข็มหลุดเลยนะครับ เข็มทุกอย่างเปิดหมดนะฮะ
คือม้วนเดียวติดยาวเลยนะครับ
เดินเบาแบบนิ่งๆเลยนะครับ
อันนี้จะไม่ต้องมาคอยเปิดฝาถังเติมนะครับ พอเปิดทีมันก็จะแวะทีเพราะว่า
ต่อท่อนะครับต่อท่อดูน้ำมันหลุด
แรงดัน pressure มัน
นะฮะ
ไม่มีนะฮะน้ำมันก็จะบางลงเครื่องมันจะเร่ง ก็ไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะฮะรีบเติมครับ
บางบอลอาซีสนามหลวงสองและบางบอนนะครับ อันนี้ปรับรอบเดินเบาปกติแล้วนะครับ อ่านี่เดินนิ่งๆเลยนะนี่น้ำมันนะฮะ เข็มน้ำมันหลุดนะฮะเข็มหลุดเลยนะครับ เข็มทุกอย่างเปิดหมดนะฮะ เดินเบาแบบนิ่งๆเลยนะครับ อ่ามีต่อท่อนะครับต่อท่อดู
ครับเรามาดูน้ำมันหล่อลื่นนะฮะที่เหลือทิ้งนะฮะ อาจะเยอะนะฮะเพราะว่าหล่อลื่นเราใช้เยอะนะครับ
สนามหลวงสองและบางบอนนะครับ
ครับอ่าส่วนคันนี้นะฮะเป็นอ่ารถเกียวโชรุ่นเก่านะครับ คือมีปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์เหมือนกัน แล้วก็เอาเข้ามาซ่อมในจังหวะที่ผมกำลังรันอินเครื่องอยู่นะก็เลย
อันนี้มัน มันแบบ โบราณหน่อยเนาะแต่ถ้าต้องเติม
ถ่ายไว้แล้วแถมมาด้วยนะฮะให้สังเกตว่า
ตัวนี้ลงไปใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
อ่ารถเนี่ยเครื่องมันก็จะเดินเบาได้นิ่งคือของเดิมนี่คือเดินเบาไม่ได้ต้องเร่งไว้ตลอดนะครับ
ถ้าน้องเอาตัวนี้ลงนะครับ แรงแน่นอนครับ
อ่าตอนนี้ก็คือเดินเบาได้นิ่งเร่งก็ต่อเนื่องนะฮะ
แต่ถ้าพอใส่วัดเลทเข้าไปครับก็เหนื่อยหน่อยครับ
ของเดิมนี่เร่งไม่ได้เร่งแล้ววอดหายวอดหายเลยนะครับ ตอนนี้เร่งได้ต่อเนื่องนะฮะเล่นกันได้ยาวๆความร้อนไม่มีนะครับ รัดกันได้ยาวๆก็ดูควันนะวิ่งแล้วดูควันอย่างเดียวก็ไม่มีปัญหาคันนี้ก็จบได้ด้วยดีนะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับต้องใส่
จากร้านบอลอาร์ซีโมดิฟายสนามหลวงสองแล้วก็บางบอนนะครับ
โอเคจากร้านบอลนาทีโมไฟสนามหลวงสองและบางบอน
ขอบคุณมากครับ